เมื่อคุณมีอาการเจ็บคออมสเตปซิลเมนทอล เม็ดสีฟ้ามีตัวยาสำคัญช่วยให้เย็นขึ้นจมูกและบรรเทาอาการเจ็บคอสเตปซิลเมนทอลเม็ดสีฟ้าเย็นขึ้นจมูกและบรรเทาอาการเจ็บคอ
แม้สภาพแสงจะแปรเปลี่ยนไปคุณมั่นใจได้เสมอเมื่อถ่ายภาพด้วยฟิล์มสีอักฟาฟิล์มสีอักฟาทุกภาพสวยสดคมเหมือนจริงจนคุณรู้สึก ฟิล์มสีอักฟาสีสดบริสุทธิ์ดุจมีชีวิต
ไปบ้านใหม่เลยพวกเรา
ไปเถอะครับคุณย่า
วันเวลาอาจเปลี่ยนแปลงชีวิตสู่สิ่งใหม่ๆแต่สิ่งหนึ่งไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้เวลาจะเปลี่ยนไป นมข้นหวานตราหมียังคงคุณค่ามันเนยแท้และรสชาติที่คุณชอบทั้งข้นทั้งมัน
อืมเปลี่ยนไปหมดทุกอย่างเลย
จ้าแต่อย่างหนึ่งแม่ไม่เคยเปลี่ยน
นมข้นหวานตราหมีคุณค่าที่ไม่เคยเปลี่ยน
เราสร้างและผลิตทุกประดิษฐกรรมด้วยเทคโนโลยีเหนือระดับ Max ร้อยอีกประดิษฐกรรมล่าสุดของคาวาซากิบนเทคโนโลยีที่คุณต้องทึ่ง Max ร้อยสวยแรงทะยาน เทคโนโลยีใหม่อีกระดับจากคาวาซากิเราสร้างคุณภาพด้วยเทคโนโลยี
แปรงฟันมาแล้วสร้างผลนะเจ้า
นกแลไฟฝันยิ่งใหญ่อยากให้ไทยฟันแข็งแรงดี
ดี
อยากให้ฟันผุไม่มีฟันขาวสะอาดดีทั่วทั้งประเทศไทย
เยี่ยมพวกเราล้วนชอบเกตเด็กไทยทั้งประเทศชอบได้ทุกคน
คอเกตทุกวันแปรงจนเด็กไทยฟันทนฟันแข็งแรงดี
คอเกต
ลองดู
วันนี้มีขนาดใหญ่นะใหม่โค้กซุปเปอร์บิ๊ก โค้กซุปเปอร์บิ๊กประหยัดสามคนดื่มได้จุใจสบายสบาย
ใหญ่ประหยัดจุใจ หก หกบาทเท่านั้น
คงความสดชื่นคืนความสดใส ด้วยละอองเย็นจากแป้งเปาโล เป็นประจำ แป้งเย็นเปาโลขนาดใหม่ ใหญ่ประหยัดเก้าบาทเท่านั้น
นี่แหละรสชาติของชีวิต บางครั้งเปรี้ยวอย่างมะนาวบางครั้งหวานปานน้ำ หอรสน้ำ
ฮอลรสน้ำผึ้งผสมมะนาวรสดีสมชื่อ
เอ๊ะยังดื่มอย่างนั้นอยู่เหรอ เอ็มร้อยสิอร่อยเข้มข้น
หืม
เท่าแก ขอเครื่องดื่ม
รู้แล้วรู้แล้วร้านนี้มีเครื่องดื่มเอ็มร้อยรสเข้มข้น
เอ็มร้อยให้กำลังงาน
ท้อไม่ท้อ
อะไรกันลูก
ก็เทพนิยายมหัศจรรย์ท้อไม่ท้อขอเป็นซาเซียนนะสิคะผมอยากไปดูลูกท้อโอรสสวรรค์นำสามอภิหารถล่มจอมปีศาจจอมอสูร
ไปสิลูกปิดเทอมแล้วนี่ขอไม่ท้อขอเป็นซาเซียนวันนี้เฉลิมไทยอินทราพันธ์
ธรรมชาติก่อกำเนิดความงามและความแกร่ง กระเบื้องดูราเกรสรูปแบบของความงามและความแกร่ง กระเบื้องคุณภาพดูราเกรส จาก ยู เอ็ม ไอ
ซี ไอ สีที่คุณภูมิใจ นำความ ไอ ซี ไอ สีมีสกุล
ใหม่สดใสแข็งแรงด้วยคุณค่านมสดแท้จากนมสดโฟร์โมส
โฟร์โมสต์พิถีพิถันเพื่อคุณค่านมสดแท้จึงเลือกสรรเฉพาะผลิตภัณฑ์นมคุณภาพดีจากโคนมไทยให้คุณมั่นใจในคุณค่านมสดแท้
สดสดใหม่ๆสดใสแข็งแรงด้วยคุณค่านมสดแท้จากนมสดโฟร์โมส
สดใสแข็งแรงด้วยคุณค่านมสดแท้จากนมสดโฟร์โมสต์
การถ่ายภาพยนตร์ที่ทรหดอย่างนี้ทำให้เส้นผมของลินดายิ่งแห้งมากขึ้นผมเลือกใช้แชมพูซันซิลน้ำมันมะกอกช่วยดูแลเส้นผมของเธอให้นุ่มสลวยดูสวยเป็นประกายตามธรรมชาติถ้าคุณมีผมแห้งแล้วก็ใช้ซันซิลน้ำมันมะกอกสิครับ
ซันซิลน้ำมันมะกอกกลิ่นหอมสไตล์ใหม่หอมยิ่งขึ้นซันซิลผมนุ่มเป็นประกายดุจแพรวไหม
มาลิ้มรส ที่แสนสดใส ชื่นช่ำใจ ให้คุณเริงร่าสไปรท์ซาบซ่าใสแจ๋วสะอาดสไปรท์สดใส ให้รสหอมหวาน ถูกใจเราจริงดื่มสไปรท์ที่ซาบซ่าสไปรท์ซาบซ่าสดชื่นถึงใจ ถูกใจเราจริง สไปรท์สดใสซาบซ่าสไปรท์สดใสซาบซ่า
คันเพราะฮ่องกงฟุต โรคเชื้อราในร่มผ้า กลากยาเกาใช้ครีมทราโวเจนครีมทราโวเจนจะซึมสู่ใต้ผิวหนังบรรเทาอาการคันของโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อราครีมทราโวเจนของเชริงเยอรมนี
ล้ำหน้าล่าสุดจากกู๊ดเยียร์ จี เอฟ ยี่สิบสอง แน่นไม่หวั่นทางลื่นโครงยางจากเส้นใย Flex สิบ ทนกว่ายาเหล็กถึงสามเท่าเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์เรเดียลทนคุ้มค่า จี เอฟ ยี่สิบสอง จากกู๊ดเยียร์ พลังงาน ภาระและความรับผิดชอบที่ปตท.ต้องทุ่มเทพัฒนาต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อไทยด้วยกันปตท.พลังไทยเพื่อไทย
วันนี้เนสเปรย์ สองพันห้าร้อย กรัมแถมฟรีชุดลูกรัก
คุณแม่คะ
คุณแม่จะเลือกแต่สิ่งที่ดีให้แก่ลูกเสมอ
เนสเปรย์จ้ะ
ชุดลูกรักจากเนสเปรย์แถมฟรีถึง สิบห้า เมษายนนี้เท่านั้น
เมื่อความโหดหลายสาขามาชุมนุมกันที่โพยโหดจะมีคำไหนล่ะที่จะบรรยายได้ดีเท่าคำนี้บริษัทโหดโหดสารพัดความเลวไม่จำกัดความชั่วไม่ขี้เหนียวห้าโมงเย็นอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าลีโดบริษัทโหด
คงความสดชื่นคืนความสดใส ด้วยละอองเย็นจากแป้งเปาโล เป็นประจำ แป้งเย็นเปาโลขนาดใหม่ ใหญ่ประหยัดเก้าบาทเท่านั้น
กินอะไรดี อร่อยเบสฟู้ดมาการโรนีมีโปรตีน
ปรุงง่ายๆอร่อยแป๊บเดียวเกลี้ยง
เบสฟู้ดมาการโร นี
เอาอีกแล้ว คงไม่รำเค็ญอย่างนี้ถ้ามีตู้เย็นซิงเกอร์ก็ซิงเกอร์น่ะเย็นจัดแถมยังผ่อนได้เย็นใจ คราวหน้าคงไม่ต้องรำเค็ญอย่างนี้หรอก
ความสุขทุกสิ่งเป็นจริงที่ซิงเกอร์
โลกยังสดใส เก็บเกี่ยวไว้ด้วยรสอร่อยสดใสของฮอลรสส้มฮอลรสส้มเพิ่มรสสดใสให้ชีวิตวัยหวาน
โรงเรียนตลาดน้ำชาตัดเสื้อเสริมสวยนิรันดร์รัฐทั้ง สิบสอง สาขา ค่าเรียน ห้าพันห้าร้อย บาททุกสาขา วงเวียนใหญ่ประตูน้ำพระโขนงสะพานควาย บางกะปิ นครสวรรค์ พิษณุโลก เชียงใหม่ สุราษฎร์เยื้องสถานีดับเพลิง อุดรใกล้อนุสาวรีย์ขุนหลวงประจักษ์ โคราชและหาดใหญ่